ตลาดหุ้นเปิดมาแล้วทรงๆฮะคุณบูมฮะ 1,415 จุด ย่ำอยู่ตรงเนี้ยฮะ 1,415.70 จุด ลดลงเล็กน้อย 0.08 จุดฮะคุณบูมครับ ตอนนี้ตลาดเนี่ยมันกำลังอยู่ในภาวะแบบไหนอย่างไรครับ
ครับผมจริงๆต้องบอกว่าตลาดตอนนี้ถ้าในเชิงพื้นฐานเนี่ยอยู่ในฐานะถือว่าค่อนข้างกลัวนะครับเพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยอย่างเมื่อคืนตัวดาวโจนส์เองก็เพิ่มขึ้นมา1จุดก็คือกลัวในที่นี้หมายความว่า ถ้ายังขาดปัจจัยใหม่เนี่ยนักลงทุนก็ชะลอการลงทุน
อืม
นะครับ ส่วนราคาน้ำมันเมื่อวานก็ขึ้นมาประมาณสัก3ดอลลาร์นะครับตัวนี้ก็ขึ้นมา
ค่ะ
4% จริงๆต้องเป็นแรงหนุนต่อหุ้นกลุ่มพลังงานในวันนี้ด้วยแต่ตลาดบ้านเราเนี่ยก็เรียกว่าทรงๆยังไม่ได้ขึ้นมากนักนะครับคือคนก็อย่างที่บอกยังกลัวหรือกังวลอยู่นะครับเพราะทางภาครัฐเนี่ยก็อาจเรียกว่านโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจแบบจัดเต็มแต่คนก็ยังแบบไม่ได้เข้าไปเล่นอะไรมากนักนะครับอย่างนี้เนี่ยบ่งชี้ชัดเลยว่าคนยังกลัวอยู่นะครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ
ส่วนประเด็นอื่นๆที่เขาจับตาเนี่ยก็คือเป็นพวกของเรื่องดอกเบี้ยนะครับว่าดอกเบี้ยพวกอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐก็ดีหรือตลาดอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลไทยก็ดีนะครับถ้ายังปรับตัวลงอย่างนี้ยังไม่ได้ปรับตัวขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้เริ่มคลายกังวลได้แต่ว่าเท่าที่สังเกตเนี่ยเหมือนคนยังกังวลอยู่ว่าดอกเบี้ยมันจะทรงตัวในระดับสูงค่อนข้างนานและทำให้
ก็
valuation ของตลาดเนี่ยมันยังไม่ได้ดูดึงดูดมากนักนะครับเมื่อเทียบกับแค่การไปซื้อพันธบัตรของรัฐบาลแล้วถือเอาไว้นะครับ
ค่ะถ้าการดูจากที่ยังไม่มีปัจจัยใหม่ๆแบบนี้คุณบูมมองว่าน่าจะ sideway ไหมคะสัปดาห์นี้
ครับผมสำหรับสัปดาห์นี้เรามองน่าจะไซด์เวย์นะครับเพราะว่าเท่าที่เราติดตามเนี่ยหนึ่งคือ เรื่องดอกเบี้ยเนี่ยโอเคเริ่มย่อตัวลงของบ้านเราจะเคยไปฮิตที่แถวๆ 3.3 เนาะ 3.3% ในพันธบัตร10ปีตอนนี้เหลือ 3.02 นะครับแต่ถามว่ายังสูงไหมเท่าที่เราเคยเก็บข้อมูลในอดีตย้อนหลังไปเนี่ยส่วนใหญ่ earning yield gap นะครับก็คือในภาพรวมของตลาดหุ้นเลยส่วนใหญ่จะนิดผลตอบแทน 3% จากอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลนะครับก็แปลว่าอะไรถ้าเทียบกับของไทยก็อย่างน้อยก็ควรจะได้
ค่ะ
6% นะครับถ้า 6% เนี่ยคิดเป็นส่วนกลับของ PE ก็ 1 หาร 6ประมาณสัก 16-17 เท่านะครับ แต่ว่าในตลาดตอนนี้ถ้าตัวไหนที่ยังดูแพงหรือเศรษฐกิจยังไปกระทบตัวรายได้ของเขาเนี่ยแล้วทำให้กำไรเขาเนี่ยPE เขายังแบบสูงกว่า 16 เท่าอาจจะทำให้คนเนี่ยมองว่าเว้ยเอาไปฝากพันธบัตรรัฐบาลอาจจะดูคุ้มค่าความเสี่ยงมากกว่านะครับ
อืม
ครับโอเค คุณบูมฮะก่อนที่เราจะไปดูภาพว่าเราควรจะวางกลยุทธ์แบบไหนอย่างไรผมขอถามอีกหนึ่งปัจจัยคุณบูมกังวลไหมกับการที่วันนี้เนี่ยนักลงทุนเขานัดกัน <laughs> จุดเทรดเนี่ยฮะ
อืม
มันจะส่งผลอะไรอย่างไรไหมคุณบูม
ครับผมก็สำหรับวันนี้เราก็มองว่า ตลาดจะแกว่งตัวได้น้อยลงนะครับเพราะว่านักลงทุนรายย่อยเนี่ยส่วนใหญ่เป็น volume ใหญ่ของตลาดบ้านเราเรียกว่าเป็นสัดส่วนใหญ่ นะครับก็ถ้าสมมติเขาหยุดเทรดเนี่ยวันนี้ก็น่าจะซึมๆลงนะครับแต่ก็อย่างไรก็ตามเนี่ยวันนี้ก็แนะนำให้
อืม
wait and see แล้วก็รอดู การเทรดของ volume วันนี้ด้วยนะครับว่าถ้าสมมติทางนักลงทุนรายย่อยเขารวมตัวกันแล้วเหมือนของต่างประเทศเหมือน
อืม
GameStop ที่แบบรวมตัวกันได้แล้วก็มีการ มีนัยยะต่อตลาด
อืม
วันนี้อาจจะเป็นตัว indicator หลักก็ได้ว่า
อืมครับ
volume เป็นยังไงนะครับแล้วพรุ่งนี้เป็นยังไงถ้าเกิด 2-3 วันไม่ได้มีการแบบดีขึ้นนะอย่างเงี้ยแปลว่าเขาหยุดเทรดกันจริงอย่างนั้นน่ากังวลนะครับแต่ถ้าวันแรกยังแนะนำให้รอดูผลก่อนดีกว่านะครับ
อ่า
อืม
ที่กังวลเนี่ยอย่างในอดีตเนี่ยเราเห็นบางทีนัดกันหยุดเทรดปุ๊บวัน2วันหยุดไปวันที่3กลับมาเทรดต่อเนื่องแล้วถ้าอย่างเงี้ยไม่น่ากังวล
ค่ะ
อืมครับคุณบูมอยากจะบอกนักลงทุนอย่างไรล่ะเขากังวลเรื่องของ unfair
ครับผม ถ้าในเรื่อง unfair นะครับอันนี้จริงๆก็ อย่างที่คุณแสบบอกโค้ดของอาจารย์ นิเวศนะครับก็อันนี้ก็คือควรจะทำให้มันแฟร์กับทุกฝ่ายนะครับเพราะบางทีเนี่ยต้องบอกว่ารายย่อยอาจจะได้ข้อมูลข่าวสารหรือติดตามข้อมูลข่าวสารได้ยากนิดนึงนะครับอาจจะทำให้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยได้น้อยกว่าด้วยแล้วก็อย่างเรื่องอื่นๆอันนี้ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยมันยังตรงไปตรงมากันอยู่ทั้งเรื่องภาษีใช่ไหมครับคือไม่เก็บหมดเลย
อืม อืม อืม
เรื่องปันผลนี่ทุกคนโดนเท่ากันนะครับ
ครับครับอ่ะนะฮะทีนี้มาดูภาพของตลาดที่คุณบูมบอก sideway เราให้กรอบแนวรับแนวต้านจุดไหนอย่างไรฮะ
ครับผมก็สำหรับวันนี้ให้ 1,407 จุดนะครับถึง 1,420 จุดนะครับก็เล่นในกรอบตรงนี้ไปก่อนนะครับวันนี้ไม่น่าจะเคลื่อนไหวแรงมากเพราะว่าพอนัดหยุดเทรดเนี่ยส่วนใหญ่คนจะให้ความร่วมมือกับวันแรกเป็นหลักแต่อย่างที่บอกเทียบพรุ่งนี้ด้วยนะครับพรุ่งนี้เทียบกับวันนี้ด้วยอีกนิดนึง
อืม
อืม
ครับผมเอานะฮะ หุ้นที่น่าสนใจล่ะ เชิญครับ
หุ้นที่น่าสนใจนะครับจริงๆถ้าเราชื่นชอบเนี่ยเราจะชื่นชอบหุ้นที่มี ESG สูงนะครับแล้วก็เพราะว่าหนึ่งคืออย่างน้อยปีนี้ถ้าภาครัฐออก ESG Fund มาเพื่อช่วยลด ภาษีคนก็น่าจะซื้อแล้วก็เข้าไปซื้อพวกกลุ่ม ESG นะครับตัวที่เราชื่นชอบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโรงไฟฟ้ากับตัวพวก commerce นะครับอย่างโรงไฟฟ้าเราจะชื่นชอบตัว
ค่ะ
GPSC นะครับก็หนึ่งคือ เขาเป็นพวก มี S โรงไฟฟ้าขนาดกลางหรือ SPP เนี่ยในพอร์ตเขาถือว่าค่อนข้างเยอะกว่าโรงไฟฟ้าตัวอื่นๆนะครับการที่ ค่าพลังงานเริ่มอ่อนตัวลงนะครับทำให้ ตัวนี้เนี่ย ต้นทุนของเขาจะลดลงส่วนฝั่งรายได้เนี่ยจากที่รัฐบาลเคยช่วยกำหนดเรียกว่าลดค่าไฟจนถึงธันวามกราถึงเมษาเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นผลดีเลยว่าต้นทุน ลดลงหรือทรงตัวแต่รายได้เริ่มเพิ่มตัวนี้ก็จะ impact ให้ SPP เนี่ยกำไรมันถือว่าค่อนข้างดีนะครับตัว GPSC ก็จะเด่นขึ้นมาได้แล้วก็เรื่องของดอกเบี้ยด้วยพอดอกเบี้ยเริ่ม flat หรือว่าเริ่มลดลงเนี่ยการที่โรงไฟฟ้าเนี่ยเขา การที่จะรีไฟแนนซ์เนี่ยก็ถ้ารีแล้วดอกเบี้ยไม่ได้สูงอย่างที่คาดไว้ก่อนหน้านี้กำไรเขาก็อาจจะดีกว่าคาดได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เลยเราเลยชื่นชอบตัว
ค่ะ
GPSC เป็นตัวแรกนะครับ
อือหือ
ครับผม
ค่ะ
แนวรับแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
แนวรับแนวต้าน GPSC แนวรับให้ไว้ที่46 บาทนะครับแล้วก็แนวต้านมองแถวๆ50 บาทครับ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งเลย
อีกตัวหนึ่งเราชื่นชอบตัว Synnex นะครับตัว Synnex ก็อยู่ใน ESG ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในอดีตเนี่ยหลังจากที่ work from home มาไม่ใช่ work from home ช่วงที่โควิดระบาดหนักๆนะครับตอนนั้นเนี่ยคนก็ไปซื้อพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อไปใช้ work from home ทั้งคอมพิวเตอร์ทั้ง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับแล้วพอกลับมาสู่ภาวะปกติ
อื
demand มันก็เลยเริ่มชะลอตัวนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยเศรษฐกิจโลก
ม
demand ก็ชะลอตัวด้วยนะครับแต่ Synnex นี่ต้องถือว่ารับข่าวร้ายไปพอสมควรนะครับแล้วก็เริ่มมีสัญญาณซื้อกลับเข้ามาตัวนี้เรามอง1คือ
ค่ะ
ESG ด้วย2คือ e-wallet พูดผิด e-refund นะครับเรามอง e-refund มากกว่าตัว digital wallet นะครับเพราะ e-refund เนี่ยสมมติบอกว่าให้ลด ค่าใช้จ่ายได้ 50,000 บาทเอาไปลดภาษีนะครับเราคงไม่ไปเก็บบิลแบบบิลละพัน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 50ใบเอาคราวนี้ยื่นภาษีที่50ใบสรรพากรขอทีเป็นปึกเลยหรือเราจะไปซื้อมือถือหรือสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ กระดาษใบเดียวมูลค่า 30,000 50,000 ตัวนี้ก็คือง่ายต่อคนที่เขามีกำลังด้วยนะครับก็เลยมองว่าSynnex ที่จัดจำหน่ายตัวสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีทั้ง Apple มีทั้งSamsung Huawei Honor ด้วยนะครับตัวนี้น่าจะได้ประโยชน์แล้วเห็นช่วงนี้เหมือนมือถือจีนค่อนข้างมาแรงเห็นพวกคนที่รู้จักบอก Honor นี่ก็น้องๆ Huawei เลยถือว่าค่อนข้างเสถียรเลยแล้วคนที่จัดจำหน่ายก็เป็น
ค่ะ
Synnex ด้วยครับเราก็เลยมองตัว Synnex อีกตัวนึงนะครับ
ครับ
โอเคค่ะ
แนวรับแนวต้านฮะ
แนวรับให้ 9.70 บาทนะครับแนวต้านมอง 11 ถึง 11.5 นะครับสำหรับ Synnex
ค่ะ
ครับผมนะฮะไปคำถามเลยฮะน้องแนนฮะ
ค่ะ คอมเซเว่นค่ะ
COM7 เหมือน Synnex เลยครับจริงๆถือว่าค่อนข้างดีต้องลุ้นตอน มกราถึง15กุมภาพันธ์นะครับเรื่อง e-refund ตัวนี้ก็ลุ้น rebound ได้นะครับแนวต้านเรามอง24บาทแนวรับให้ 22 นะครับ
อือฮึเขาถามมาว่าถ้าแบบตอนนี้ถือสัก27 บาทอยู่วางกลยุทธ์ยังไงดีคะ
ถ้า 27 บาทต้องบอกว่าถ้า 22 ไม่หลุดนะครับแนะนำซื้อถั่วเพิ่มขึ้นไปแล้วก็ไปรอเขาเล่นเก็งกำไรตอน e-refund ช่วงมกราตรงนั้นก็คือเป็นจังหวะขายได้นะครับ
อ๋อโอเคค่ะถัดไปค่ะหุ้นตัว BGRIM ค่ะ
BGRIM จะเหมือน GPSC เลยครับเป็นหุ้น ESG ด้วยเป็นโรงไฟฟ้ามี S โรงไฟฟ้า SPP ค่อนข้างเยอะในพอร์ตนะครับก็ได้ผลดีจากการที่เขาจะปรับขึ้นราคาค่าไฟด้วยนะครับอันนี้ก็
อือฮึ
BGRIM ก็ดูดีเช่นกันนะครับแนวรับให้ 25 บาทแนวต้าน 28 บาทนะครับ
ค่ะก็คืออยู่ในกลุ่มที่คุณบูมแนะนำว่าน่าสนใจพอดีนะคะ ถัดไปตัวของ
ใช่ครับ
True ค่ะ
True นะครับตัว True ต้องบอกว่าหลังจากเขาควบรวมไปเนี่ยอาจจะต้องมีการ ปรับโครงสร้างองค์กรนะครับเท่าที่เห็นก็คือถ้าเริ่มปรับโครงสร้างองค์กรเสร็จ ย่อยเรียกว่าย่อยตำแหน่งที่ทับซ้อนกันนะครับตัวนี้ค่าใช้จ่ายเขาก็น่าจะเริ่มลดลงแล้วค่ะน่าจะเริ่มไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องทางช่องทางการหารายได้ได้เพิ่มขึ้นนะครับก็ระยะยาวๆเนี่ยเรามองดีหลังจากที่เขาควบรวมกับ
อืม
DTAC นะครับก็ถ้าย่อลงมาแถวเข้ากรอบ5.50 บาทถึง5.70 บาทมองเป็นจังหวะซื้อได้แนวต้านมี6.50 บาทถึง7 บาทนะครับ
อ๋อโอเคค่ะมีคนถามว่าหุ้น UPA ยังอยู่ไหมคะเมื่อกี้นัน search ในตัวสต็อกมันไม่ขึ้นเลย
UPA เหมือนจะเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เปลี่ยนชื่อเป็น GTV ครับ
โอเคค่ะอันนี้ถามให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็
อ่ะ GTV ก็ถามเขาเลยแล้วกันว่าเป็นยังไง
อ่าค่ะ
ในมุมคิดของคุณบูมเชิญฮะ
GTV นะครับถ้าดูจากเทคนิคตอนนี้ยังซึมอยู่นะครับตอนนี้ก็เรียกว่า
อือหือ
น่าจะซึมต่อไปจนเรียกว่าต้องรอข่าวนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ก็แนวรับให้15สตางค์แนวต้านมี20สตางค์นะครับ
ค่ะตัวอีชิค่ะ
อีชินะครับ อีชิยังเรียกว่าขึ้นมา sideway ออกข้างตอนนี้ยังยืนเหนือเส้น EMA 200นะครับอย่าหลุด 14.5 ถ้าไม่หลุดลุ้น rebound ไป16เล่นในกรอบตรงนี้ไปก่อนนะครับแต่ถ้าหลุด 14.5 แนะนำ wait and see ก่อนอาจจะย่อไปแถวๆ13ได้นะครับเพราะเขา สร้างฐานแถวๆ13 บาทช่วงมิถุนายนกรกฎาคมก่อนที่จะปรับตัวขึ้นมารอบนี้นะครับ
ค่ะมี Advance เข้ามาค่ะ Advance
Advance นะครับ Advance ต้องบอกว่าพอเห็นผลประกอบการเขาแล้ว ในเรื่องคือตอนนี้มี2แบบคือ1เป็นธุรกิจมือถือเนาะธุรกิจมือถือเนี่ยจำนวนคนใช้เนี่ยก็ไม่ได้เติบโตเหมือนในอดีตแล้วก็เรียกว่าแฟลตแล้ว
ค่ะ
เรื่องของตัวอินเทอร์เน็ตนะครับตัวอินเทอร์เน็ตเขาก็อัตรายอดการเพิ่มขึ้นก็ไม่ได้เยอะนะครับก็คือเพิ่มขึ้นเป็นเลขตัวเดียวอันนี้ก็คือถือว่าค่อนข้างช้าการที่เขาจะไปซื้อตัว
อืม
3BB เข้ามาอีกเนี่ยโอเคอาจจะทำให้ลูกค้าเข้ามาแต่การที่จะอยากให้เติบโตเนี่ยคือตลาดให้ค่ากับหุ้นที่เติบโตเนาะถ้าตลาดอยากให้เติบโตเขาก็ต้องไป
อืม
fight กับทั้ง True กับทางองค์การด้วยเพื่อไปดึงส่วนแบ่งตลาดตรงนั้นเข้ามานะครับแต่ก็ระยะสั้นๆเนี่ยจะมองว่าถ้าบวกกันเฉยๆกับ
อืมฮึ
3BB เราอาจจะมองว่ายังไม่ได้เห็นประโยชน์อะไรมากมายนะครับเพราะว่า
ค่ะ
3BB ตอนนี้เหมือนก็มีปัญหาเหมือนกันพอรวมมาทาง Advance อาจจะต้องเข้าไปเคลียร์ทั้งหมดเลยนะครับว่า
อืม อืม
โครงสร้าง structure ต้นทุนเป็นยังไงแล้วไหนตำแหน่งงานไหนที่มันทับกันเคลียร์ได้ถ้าเคลียร์ได้ปุ๊บ แล้วก็ เริ่มกลับไปหารายได้อีกอันนี้อาจจะกลับมาเติบโตได้ค่อนข้างเร็วนะครับ
อืม
ค่ะแนวรับแนวต้านเท่าไหร่คะ
Advance ให้210 บาทนะครับแนวต้าน225นะครับสำหรับตัว Advance
ค่ะเพิ่มเติมมีตัวมาลีเข้ามาค่ะ
ครับ
มาลีนะครับตัวมาลีก็ยังดูดีนะครับถ้าตามกราฟยืนเหนือเส้น EMA ทุกเส้นเลยแนวรับให้7.90 บาทแนวต้านมองประมาณ8.70 ถึง9 บาทนะครับ
ค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะ BDMS ค่ะ
BDMS นะครับ BDMS ตอนนี้เรียกว่าผ่านจุด High Season ไปแล้วช่วงไตรมาส 3 นะครับก็คือทั้งหวัดก็ดีเด็กน้อยก็ป่วย RSV กันค่อนข้างเยอะนะครับก็ส่วนใหญ่เข้าไปใช้บริการโรงพยาบาลนะครับก็ผ่าน High Season ไปแล้วถ้าจะเล่นอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับไตรมาส 4 อาจจะ ถ้าดีดขึ้นไปเนี่ยใกล้ๆ28ก็อาจจะขายได้นะครับแนวรับให้26 บาทนะครับ
ครับไอ้คุณบูมผมขอนิดนึงอ่ะเดี๋ยวคุณบูมจะไปแล้วใช่ไหมแล้วผมขอนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะสุดค่ะ อืม
การรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสภาพัฒน์ผมไม่แน่ใจว่าคุณบูมมีข้อมูลอยู่หรือเปล่านะฮะเขาก็ ประกาศ GDP ออกมาแล้วนะฮะก็อยู่ที่ ล่าสุดนะครับอันนี้เขามีการประมาณการนะฮะคือเขาประเมิน GDP ปี 66 จะโต 2.5% ก่อนเร่งขึ้นเป็น 2.7 ถึง 3.7% ในปี 2567 ส่งออกกลับมาหนุนคุณบูมมองอย่างไรเรื่องนี้
ครับผมก็สำหรับตัวนี้นะครับก็ ที่ประกาศล่าสุดเหมือนจะต่ำคาดนะครับสำหรับ GDP ไตรมาส 3 นะครับส่วนปีหน้าเท่าที่ผมติดตามเนี่ยเหมือนเห็นบางที่ยังให้เลข4กว่าๆนะครับประมาณ 4.4% ถ้าสมมุติ 2.7 ถึง 3.7 เนี่ยถือว่าแย่กว่าที่คาดไว้นะครับเพราะว่า
อืม
จากที่เขาเคยให้สูงเนี่ยเราต้องดูเทียบกับของเก่าด้วยสูงแล้วลดลง
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่เทียบกับปี 66 นะครับอย่างเงี้ยแปลว่าปีหน้าอาจจะโอเคดีกว่าปีนี้แหละแต่มันไม่ได้ดีอย่างที่คาดไว้อาจจะแย่กว่าคาดหน่อยนะครับอย่างเงี้ยยังมองว่าตลาดบ้านเราก็อาจจะค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะครับ
อืม
อืม
ครับผมกำลังจะส่งถามคุณบูมว่าส่งผลอย่างไรกับตลาดนะฮะก็ยังเหนื่อยอยู่ใช่ไหมคุณบูม
เหนื่อยอยู่ครับผมสำหรับปีหน้านะครับ
ครับครับครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณบูมมากๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ยินดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ